เมื่อเราทำการปรับแก้จุดทุกจุดแล้วเนี่ย ให้เรา ต่อไปก็เป็นการสร้าง จุดความสูงหนาแน่นหรือ point cloud นะครับผมให้ การคำนวณของโครงข่ายสามเหลี่ยมฐานอากาศทำให้เราทราบตำแหน่งของภาพแต่ละภาพ ดังนั้น ในตำแหน่งเดียวกันกับภาพสามารถที่จะหาตำแหน่งของจุดนั้นได้ ซึ่ง ตำแหน่งที่ได้จะเป็นตำแหน่ง ในพิกัด3มิติ ซึ่งสามารถนำไปสร้างแบบจำลองเชิงพื้นผิวได้ ก็ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับ work for แล้วก็ build need cloud นะครับ กดไป อันนี้ก็แล้วแต่จะปรับผมปรับเป็น high ตรง advanced ก็ ให้เรา กด ปรับค่าเป็นตรงนี้นะครับ แล้วกดโอเคดู โอเคมันก็ทำการประมวลผลก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ เมื่อเราสร้างจุดความสูงหนาแน่นหรือ point cloud สำเร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาที่หน้า workspace ตรงนี้ แล้วมันจะมี ตรงนี้นะครับ Dense Cloud แล้วกดดับเบิลคลิกไป มันจะขึ้นมา ให้เราเห็น รายละเอียดประมาณนี้ เราก็เลื่อนลองเลื่อนดูนะครับ เราก็จะเห็นพวกต้นไม้ พวกถนนอะไรประมาณนี้ นี้แบบ high นะครับผม ที่ผมลองทำ ใครปรับแบบ high หรือสูงกว่านี้ มันก็จะเห็นชัดมากกว่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลอง ต่อไปให้เรากด Save Project นะครับผม กดไปที่ไฟล์ตรงนี้แล้วกด Save Save As นะครับ ผมก็อยู่ใน นี้ เราก็ตั้งชื่อ แต่เราเลยกด Save ไป มันก็จะทำการ Save เรียบร้อยมันก็จะขึ้นตรงนี้ โอเค ครับต่อไปเราให้เราทำการ สร้างโครงข่ายสามเหลี่ยมนะครับผม โดยไปที่ Workflow แล้วกดไปที่ Build Mesh นะครับ กด โอเค มันจะขึ้นมา ตรงนี้ให้เราปรับเป็น อันนี้เหมือนเดิม อันนี้ ก็อันนี้เหมือนเดิมนะครับผม โอเค ลองกดไปที่ Advanced ดู แล้วปรับเป็น Enable นะครับ อันนี้ผมปรับเป็น High นะครับตรงนี้ กดโอเคครับ แล้วก็รอมันสร้างนะครับ โอเคครับเมื่อเราสร้าง โครงข่ายสามเหลี่ยมเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ให้เราดับเบิลคลิกไปดู มันก็จะ ดูภาพ slow นิดนึงเพราะว่าผม ปรับเป็น High นะครับผมแบบ High เลย มันก็จะเห็นความละเอียดประมาณนี้ มันก็จะละเอียดขึ้นนะครับ ต่อไปให้เราสร้างเนื้อภาพ หรือ texture นะครับผม ก็เราก็กดไปที่ workflow ตรงนี้นะครับ แล้วกดไปที่ build texture โอเค ให้เราทำการ ปรับต่างๆนะครับ ตรงนี้เป็นโมเสกโอเค ก็ค่าต่างๆนี้ก็เราสามารถปรับเล่นได้เลยนะครับ ผมก็จะกด โอเคเลยนะครับ โอเคก็ลองมันสร้างสักครู่หนึ่ง โอเคครับเมื่อเราสร้างเนื้อภาพแล้วมันก็ จะเห็นพวก texture ของภาพ ได้ชัดนะครับผมก็จะซูมเข้าไปให้ดู เห็นเป็นต้นไม้อะไรประมาณนี้ ครับ ต่อไปเราจะทำการสร้าง DEM กันนะครับผมก็ไปที่ workflow นะครับ แล้วกดไปที่ build DEM นะครับผม มันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมา ต้องอย่าลืมนะต้องพิกัดตรงนี้ให้ตรงกับทุกภาพเลย แล้วกดไปที่ Setup Enable โอเคทุกอย่างโอเคแล้วครับก็กดโอเค มันก็จะทำการสร้างภาพ DEM ขึ้นมา แล้วก็รอมันสักครู่หนึ่ง ไม่นานครับผม โอเคครับเมื่อเราสร้างภาพ DEM เสร็จแล้วให้ลองกดไปดูนะครับ มันก็จะเห็น องค์ประกอบ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมโชว์อันนี้ไป โอเค ภาพ DEM ก็จะเป็นแบบจำลองที่เราจะ นำไปสร้างภาพ ortho นะครับผม ตรงนี้ก็จะบอกความสูง อย่างตรงสีน้ำเงินเข้มหน่อยก็ จะลึกหน่อยนะครับผม อย่างสีแดงเนี่ยเข้มๆก็จะมีความสูงของมันตามสเกล โอเค ประมาณนี้ ต่อไปนะครับผมเราจะ สร้างแผนที่ภาพถ่ายหรือภาพ ortho นะครับผม โดยการใช้ภาพ DEM เนี่ย ไปสร้างภาพ ortho นะครับ ก็ ไปที่ Workflow นะครับ แล้วก็ Build Orthophoto นะครับผม ก็ตรงนี้ก็ต้องปรับเป็น DEM นะครับผม ตรงนี้ค่าพิกัดโอเค แล้วก็ Setting ต่างๆ เราต้องกดตรงนี้ด้วยนะครับ เอามาแป๊บนึง โอเค มันก็จะนำค่าพิกัดเข้ามา แล้วกด Set up ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็น DEM นี่เป็นโมเสกโอเค ครับ แล้วเราก็กดโอเค มันก็จะสร้างภาพ ortho mosaic ให้เรา ก็รอมันสร้างสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อเราได้ภาพ ortho แล้วให้มากด double click ตรงนี้นะครับ มันก็จะได้ภาพ ortho มา มันจะเป็นภาพที่ ชัดพอสมควรเลยนะครับ ก็ถ้ายิ่งใครปรับ ขั้นตอนต่างๆ เป็นยิ่งสูงมากเท่าไหร่ภาพก็จะยิ่งคมชัดมากเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเห็นถนน ถนนครับ ต้นไม้อะไรประมาณนี้ ต่อไปเราจะ ทำการส่งออกข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในด้านต่างๆ ให้เรากดไปที่ไฟล์นะครับผม แล้วก็กด export แล้วก็ export Ortho Mosaic นะครับ เรากดไปที่ export หรือมันจะมีหลาย export มากครับ ก็อย่างแรกก็เป็น จะเป็นชิป จะเป็น PNG อย่างเงี้ย เป็น Google Map อย่างนี้นะครับผมจะกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กำหนดค่าพิกัด แล้วกด Set up ตรงนี้นะครับผม โอเค แล้วกด Export เลย มันก็จะถามว่า จะให้เราเก็บไว้ ที่ตำแหน่งไหน โอเค แล้วก็ ตั้งชื่อนะครับผม ตั้งชื่อว่า อย่างนี้ กดเซฟไป มันก็ทำการรอนะครับผม เรื่องระหว่างรอนี้เราก็มาเปิด Arc Screen Arc Screen รอเลยนะครับ ก็รอมันโอเคเรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ที่เรา เก็บข้อมูลไว้นะครับผม